สวัสดีครับ บน Apple Watch Series 4 ขึ้นไปและ Apple Watch SE มาพร้อมกับหนึ่งในคุณสมบัติที่มีประโยชน์มากต่อสุขภาพการรับฟังของเราครับ นั่นคือการวัดระดับเสียงรอบข้างของสภาพแวดล้อมของเรา โดยใช้ไมโครโฟน และระยะเวลาการรับฟังเสียง โดยเมื่อ Apple Watch ตรวจจับได้ว่าระดับเดซิเบลได้เพิ่มขึ้นถึงจุดที่อาจส่งผลต่อการได้ยิน Apple Watch สามารถแจ้งเตือนเราได้ด้วยการสั่นสะกิดบนข้อมือครับ การทำงานนี้ไม่มีการอัดหรือบันทึกเสียงอะไรนะครับ การใช้งานคุณสมบัตินี้ก็ง่ายมากๆครับ ให้เพื่อนๆกดปุ่ม Digital Crown แล้วเปิดแอปเสียงรบกวน รูปใบหูในวงกลมสีเหลืองครับ ในหน้าจอแสดงคำแนะนำในการใช้งาน ให้เลื่อนหน้าจอลงไปแล้วแตะเปิดใช้งาน เพื่อเปิดใช้การตรวจสอบครับ การทำงานจะเริ่มต้นขึ้นทันที โดยตรวจสอบระดับความดังของเสียง และแสดงตัวเลขบนหน้าจอให้ทราบครับ ถ้าเสียงจากสภาพแวดล้อมดังเกินไป ก็จะแจ้งเตือนให้เราทราบทันทีเลยครับ ด้วยวิธีง่ายๆ แต่มีประโยชน์มากๆนี้ เพื่อนๆ ก็สามารถใช้ Apple Watch ในการแจ้งเตือนเสียงรบกวนเสียงที่ดังเกินไป เพื่อให้เราหลีกหนีหรือหลบออกจากสภาพแวดล้อมนั้นๆ เพื่อดูแลและปกป้องสุขภาพการรับฟังของเราได้ดียิ่งขึ้นครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่มีครอบครัวหรือมีเด็กๆด้วย คุณสมบัตินี้มีประโยชน์มากๆเลยครับ เพื่อนๆยังสามารถตั้งค่าการทำงานของคุณสมบัตินี้ได้ง่ายๆ โดยในหน้าจอแสดงรายการแอป ให้แตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไปแล้วแตะเสียงรบกวน ในการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา แตะการวัดระดับเสียงแวดล้อม ในหน้าจอนี้เพื่อนๆสามารถแตะสวิตช์เพื่อเปิดหรือปิดการวัดระดับเสียงได้ตามต้องการเลยครับ เราไปดูการตั้งค่าถัดไปกันครับ นั่นคือการแจ้งเตือนเสียงรบกวน ในการตั้งค่านี้เราสามารถเลือกระดับความดังของเสียงที่ต้องการให้แจ้งเตือนได้ครับ ยิ่งเสียงดังมากขึ้นเท่าไหร่ ระยะเวลาในการจำกัดก็จะน้อยลง ไม่ควรอยู่นานนั่นเองครับ เพื่อนๆสามารถแตะเลือกรายการที่ต้องการได้ และสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามต้องการเลยครับ โดยขีดจำกัดรายวันนี้มาจากคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกนะครับ เพื่อนๆต้องการแจ้งเตือนที่ระดับความดังเท่าไหร่ แตะเลือกได้เลยครับ ด้วยวิธีง่ายๆนี้ เพื่อนๆก็สามารถใช้ Apple Watch ในการวัดระดับเสียงรบกวนรอบข้างจากสภาพแวดล้อมรอบตัวเราได้เลยครับ เพื่อนๆที่ใช้ Apple Watch อย่าลืมไปใช้คุณสมบัตินี้กันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ Apple Watch ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ